สวัสดีค่ะ แพรวพราว แสงทองนะคะ นักร้องศิลปินนะคะ ประจำค่าย Top Line Music Diamond Studio นะคะ และยังเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดีท็อกล้างลำไส้พราวชาร์มมิ่งนะคะ วันนี้แพรวจะมาบอกนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ ใครที่ขับถ่ายยากนะคะ ขอเน้นเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาอันดับแรกเลย ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายยาก ขับถ่ายแข็ง ถ่ายเป็นเลือดนะคะ เสี่ยงเป็นริดสีดวงทวาร เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ฟังทางนี้นะคะ ใครที่มีปัญหานี้อยู่นะคะ กำลังมองหายาหรือว่ากำลังมองหาตัวช่วยที่ดีนะคะ แพรวฝากผลิตภัณฑ์พราวชาร์มมิ่งนะคะ เป็นดีท็อกล้างลำไส้ของแพรวพราว แสงทองตัวนี้นะคะ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย 3 วัน 4 วันคุณไม่ถ่าย หรือบางคนเป็นอาทิตย์ไม่ถ่ายนะคะ ต้องใช้วิธีการสวนทวารหรือต้องกินยาถ่ายนะคะในทุกๆวัน อันนี้บอกเลยว่านั่นคือสัญญาณอันตรายนะคะ ที่จะทำให้คุณเกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆได้นะคะ ใครที่ไม่ถ่ายเป็นประจำทุกวัน ตื่นเช้ามาร่างกายของคนเราร่างกายปกติ คือต้องขับถ่ายออกในทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ แต่ถ้าใครไม่ขับถ่ายในทุกๆวัน นั่นคือร่างกายของคุณผิดปกตินะคะ ดีท็อกล้างลำไส้พราวชาร์มมิ่งช่วยคุณได้นะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ 1 ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย 2 ช่วยในเรื่องของการลดไขมัน ลดพุง ลดหน้าท้อง เพราะอะไร เพราะดีท็อกล้างลำไส้ตัวนี้นะคะ ของแพรวพราว แสงทองเนี่ย ดีท็อกพราวชาร์มมิ่งจะไปช่วยขับไขมันในลำไส้ที่เกาะติดที่สะสมมาเป็นเวลานานนะคะ ไม่ใช่แค่ขับไขมันนะคะ ยังช่วยในการขับสารพิษต่างๆ ภายในร่างกายนะคะ เมื่อลำไส้ของเราไม่สะอาด หรือว่าลำไส้ของเราไม่ได้รับการดูแลรักษานะคะ โรคแทรกซ้อนต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ คุณเชื่อไหมว่า ถ่ายในลำไส้ของเรา อุจจาระในลำไส้ของเรา มีน้ำหนักมากถึง 10 กิโลกรัม ที่มันสะสมอยู่ภายในลำไส้ของคุณที่คุณไม่ขับถ่ายออกมา เพราะอะไรถึงไม่ขับถ่ายนะคะ เพราะว่ามันมีสารพิษไขมันเกาะกันอยู่นะคะ มันทำให้ถ่ายของคุณแข็ง ไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้ในแต่ละวันนะคะ ร่างกายคุณผิดปกติ เพราะฉะนั้นดีท็อกตัวนี้จะไปช่วยชะล้างลำไส้ของคุณ ให้คุณขับถ่ายออกมาอย่างปกตินะคะ ทำไมถึงอ้วน ทำไมถึงลงพุง ก็เพราะว่าลำไส้ของคุณสะสมพิษในร่างกาย สะสมอุจจาระของคุณที่มันไม่ขับออกมาได้มากถึง 10 กิโล ทำไมคุณถึงมีปัญหาในเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วไม่ดูดซึม การรับประทานอาหารแล้วอาหารไม่ย่อย เกิดเป็นกรดไหลย้อน ขับถ่ายยาก น้ำหนักตัวขึ้น อ้วนลงพุง ก็เพราะสาเหตุนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามในเรื่องของการดูแลลำไส้ของคุณนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของแพรวพราวแสงทองนะคะ ดีท็อกล้างลำไส้เป็นผงชงดื่มนะคะ ไม่ใช่ยาเม็ดนะคะ เป็นชนิดผงชงดื่ม สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ มีอย. ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อิสลามก็สามารถรับประทานได้นะคะ มีเลขอย. ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สารสกัดธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย คนที่มีโรคประจำตัวสามารถทานได้นะคะ ชงกับน้ำเปล่า น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ สามารถชงดื่มได้ก่อนนอนนะคะ แนะนำให้ทานก่อนนอนเท่านั้นนะคะ คุณจะนอนเวลาไหนคุณก็ทานตอนนั้น บางคนเข้ากะดึกแล้วนอนตอนเช้า ก็สามารถชงดื่มก่อนนอนในตอนเช้าได้เลยนะคะ ออกฤทธิ์ประมาณ 8 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ คุณนับไปเลยว่าคุณทานเวลาไหนจะออกฤทธิ์ประมาณนั้น 8 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่คนธาตุหนักธาตุเบานะคะ บางคน 10 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง หรือว่า 12 ชั่วโมงก็มีนะคะ สำหรับใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดี อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะ คุณอย่ามองข้ามปัญหาเหล่านี้นะคะ เพราะว่าแพรวเคยมีปัญหาเหล่านี้มาแล้วนะคะ แล้วส่งผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ส่งผลกระทบอะไรบ้าง ทำให้เรามีผิวพรรณที่หมองคล้ำ ไม่สดใสนะคะ ทำให้หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระ อันนี้ก็มีผลนะคะ มีผลเพราะว่าร่างกายเราไม่ขับถ่ายของเสียออกไปนะคะ ของเสียมันสะสมในร่างกาย ในเมื่อร่างกายเราไม่ขับถ่าย ทำให้ขับถ่ายแข็ง ขับถ่ายแข็งเพราะอะไร เพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมเอาน้ำในร่างกายของเรากลับมาใช้ นั่นก็คืออุจจาระของเราพร้อมที่จะถ่ายออกไป แต่ร่างกายเราไม่ขับถ่าย เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะดึงเอาน้ำในอุจจาระของเรากลับมา วนกลับมาใช้ในร่างกายของเราอีกนะคะ นั่นก็แสดงว่าร่างกายของเราดึงเอาแบคทีเรีย เอาเชื้อโรคนะคะ ที่ปะปนอยู่ในอุจจาระกลับมาใช้ในร่างกาย ทำให้มีกลิ่นตัว กลิ่นปาก ทำให้เป็นสิว ทำให้เป็นฝ้าเป็นกระ ผิวพรรณหมองคล้ำ ผิวพรรณไม่สดชื่น ไม่เปล่งปลั่ง อันนี้ก็มีส่วนมีผลเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ แพรวคอนเฟิร์มสินค้าของตัวเองเลยอะ อันนี้คือเราไม่ได้อวยเนาะ สำหรับใครที่ทานแล้วนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าหลังจากที่ทานไปแล้วผลเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นผลไหม หนึ่งกล่องเห็นผลไหม หนึ่งกล่องเห็นผลค่ะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกหรือกล่องแรกนะคะ บางคนตั้งแต่ซองแรกเห็นผลเลย แต่บางคนบอกว่าทาน 2 วัน โอเค ขับถ่ายก็ยัง ไม่ดีเท่าที่ควร แต่แนะนำให้ทานต่อกัน 10 วันนะคะ ทานต่อกัน 10 วันเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ 1 กล่อง 650 บาท อันนี้คือกล่องใหญ่นะคะ กล่องเล็ก 350 บาท เนี่ย กล่องเล็กมี 5 ซองนะคะ กล่องใหญ่มี 10 ซอง กล่องเล็ก 350 บาท มี 5 ซอง กล่องใหญ่ 650 บาท มี 10 ซอง แนะนำสำหรับคนที่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของแพรวพราวนะคะ กล่องใหญ่ไปเลยคุ้มค่ากว่า แต่สำหรับใครที่บอกว่างบน้อยและก็ยังไม่มั่นใจในสินค้าของเรานะคะ เอากล่องเล็กไปเลย 350 บาท มีระบบเก็บปลายทางกับตัวแทนทั่วประเทศนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแพรวได้นะคะ ใน LINE แอดที่ทิ้งให้ข้างล่างนี้นะคะ หรือจะสั่งกับตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะคะ ตอนนี้ตัวแทนเรามีทั่วประเทศและระวังด้วยนะคะ ระวังพวกมิจฉาชีพด้วย ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ เวลาที่คุณสั่งสินค้านะคะ คุณขอดูบัตรตัวแทนด้วยนะคะ ว่าตรงกันไหม ว่าตรงกับไลน์ไหม ตรงกับเบอร์ไหมนะคะเนาะ อันนี้ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ กล่องเล็ก 350 บาท กล่องใหญ่ 650 บาท สั่ง 2 กล่องแบบนี้ ส่งฟรีได้เลย 650 บาท กล่องใหญ่ กล่องเล็ก 350 บาท 1,000 บาท อันนี้ส่งฟรีนะคะ หรือใครจะสั่ง 2 กล่องนะ มีเพื่อนสั่ง อยากได้คนละกล่องก็เอาไปเลยนะคะ 700 บาท 2 กล่องนี้นะคะ ส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันนะคะ หรือใครอยากได้กล่องใหญ่ สั่งพร้อมกันกับเพื่อน กล่องใหญ่ 2 กล่อง 1,300 บาท ส่งฟรีนะคะ กล่องละ 650 บาท แต่ถ้าสั่ง 1 กล่อง 650 บาท บวกค่าส่งอีก 50 บาท เป็น 700 นะคะ กล่องเล็กบวกค่าส่งอีก 50 บาท เป็น 400 นะคะ อันนี้บอกเลยว่าสินค้ารับประกันคุณภาพ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน สมมุติว่าอย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่สั่งไปทาน และทาน 3-4 ซองแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณไม่เห็นผล เราขออนุญาตซื้อสินค้าคืนค่ะ เราจะเฉลี่ยให้เลยว่าตกซองละกี่บาท แล้วเราจะขอซื้อคืนในราคาจริงนะคะ แล้วคุณก็ส่งกลับมาได้เลย เรายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ 100% เลยนะคะ สินค้ารับประกันคุณภาพโดยแพรวพราวแสงทองนะคะ ตัวนี้คือเป็นรูปของแม่ค้านะคะ รูปของเจ้าของแบรนด์แพรวพราวแสงทองนะคะ อันนี้หน้ากล่องเลย ไม่พอใจยินดีคืนเงินนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ย้ำว่าใครที่มีปัญหาขับถ่ายนะคะ และมันจะมีผลพลอยได้กับคนที่อยากลดหุ่นด้วยนะคะ ใครที่ถ่ายดีอยู่แล้ว อยากล้างลำไส้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราผสมวิตามินซีด้วยนะคะ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขาวใสขึ้น ใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะ @239exehl @239exehl ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่ระวังโดนไลน์ปลอมนะคะ และก็ใครที่อยากโทรสอบถามโดยตรง มีปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณมีปัญหาแบบนี้แบบนี้นะคะ ใครอยากโทรโดยตรงมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 064 959 1456 064 959 1456 นะคะ เดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ข้างล่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ฝากดีท็อกพราวชาร์มมิ่งด้วยก็แล้วกันนะคะ ดีท็อกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ขับถ่ายยากและต้องการลดหุ่นลดพุง และยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย ทำให้ผิวพรรณคุณเปล่งปลั่งสดชื่นขึ้น และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ดีท็อกพราวชาร์มมิ่ง โดยแพรวพราว แสงทอง การันตีค่ะ